นู่นนะทางนู้นก็เตรียมพร้อมแล้ว
กันไว้ก่อนไง เสริมคันดินกั้นน้ำ นี่เขามากองไว้เดี๋ยวเขาคงถมถมลงไปมั้ง ต้องเอาทรายลงก่อนนะ
ทำไมไม่ปลูกต้นไม้ไปเลยเนาะ
ถ้าปลูกต้นไม้มันก็จะรอดกว่าใช่ไหม
ต้นเข็มรากมันอันนี้
อันนี้วัดอะไร ฮะฮะฮะ
โอ้น้ำขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
มา
เผลอไม่ได้แล้วเนี่ย
เอ้า ป่าจะรู้ได้ไงล่ะมันกระแทกพอดีอะ
อ๋อวัดสำเภาโลก มองเรือ
มองดูเรืออยุธยา มองดูเรือ มองดูเรือด้วย
มองดูเรือนี่มากินกับใครอะ
ที่โรงงานตัวเองทำกิน
เออใช่